ภาพของฝีมือแรงงานอะไรเหล่านี้เพื่อจะเพิ่มรายได้ให้กับเขา นั้นทุกอย่างมันต้องเดินไป by step by step อย่างเงี้ยนะ พรุ่งนี้ก็จะเริ่มวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ก็ขอให้เป็นสงกรานต์ที่ปลอดภัยนะ เป็นไปตามขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยเตรียมพร้อมตัวเองให้ดีขับรถขับรา อย่าดื่มสุราพักผ่อนเพียงพอตรวจสอบยานพาหนะเคารพกฎจราจรนี่ก็พูดกันแล้วพูดกันอีกนะวันนี้ก็สถิติที่รายงานมาวันนี้ก็น้อยลงกว่าปีก่อน ถึงวันนี้นะ ก็ให้มันไม่มีเลยก็จะดีกว่ามั่งที่มันจะสูญเสียนะไม่อยากให้มีใครสูญเสียทั้งสิ้น วันนี้ก็ได้ย้ำ เรื่องแผนความปลอดภัย ทั้งในเรื่องอำนวยความสะดวกความปลอดภัยการใช้รถใช้ถนน การป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ยังมีประสิทธิภาพมีเจ้าที่อำนวยความสะดวกตลอดเส้นทางทุกเส้นทางนะครับ จะมีการกวดขันเรื่องการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์อย่างเคร่งครัดเพราะฉะนั้นพื้นที่ แต่ละพื้นที่ก็ต้องช่วยกันรักษาพื้นที่ของท่านให้ปลอดภัยให้ชุมชนให้ปลอดภัย คน